สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขสุขคน เมื่อสนางกับบ่อุ้มพากันลงไปหาหน่อไม้เด้อพี่น้องบ้านเฮาเคยหาหั่นแหละด้นเราไปลงหา มื้อนี้บ่อุ้มเพิ่นบ่ได้ไปแบกน้ำมื้อนี้ก็เลยชวนกันลงมาหาหน่อไม้ มาแกงกิน พากันย่างลงมารถจักรบ่มี <laughs> ลุงเอาไป บ่อุ้ม
ดีพี่น้อง
<laughs> มันฮอดป่าหน่อไม้อีกแล้วสนางถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ได้ลงมาฮอดเลยเด้อพี่น้องป่าหน่อไม้สิเลาะเขาส่งๆตัวนี้ก่อน เขาก็สุกมาแล้วแถวนี้ ตัวสุกตัวบ่ เขียวก่อนก็มีเด้อพี่น้อง เขาดอก <laughs> สิเข้าหา ส่งแถวนี้ก่อนพี่น้อง
ต้องเข้าข้างในเนาะ
เข้าไปทางในพู้นก่อน ไปยังเลาะๆออกมานี่แล้วก็ลงห้วยพู้นเลย ปลาพี่น้อง ปูหงอยู่ <laughs> ตัวบักใหญ่บักใหญ่ค่ะเนี่ย เพิ่นนอนเผาอยู่ เจ้าของปลา เจ้าของปลาเพิ่นมานอนเผาอยู่ เข้าป่าหน่อไม้ก่อน บ่มีบะ ยามแล้งนะอยากยากเลยพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ยามนี้ หายากแล้วหน่อไม้ยามนี้ค่ะ บ่ค่อยมีแล้ว เลาะๆเข้าไปเบิ่งก็ได้พี่น้องเนาะ นี่หน่อไม้นี่ หาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งพอดีพอได้แกงนะพี่น้อง เรือก็สิเฮ็ดหมกเอาเฮ็ดหมอกเอา แกงนี่ก็บ่ปานใดนังเนาะพี่น้องเนาะ พากันเลาะเข้ามาทางในพี่น้อง หมุนทางใดมีกอหน่อไม้หมุนเข้าไป
เงียบสงัดเลย
อยากอึดแล้วป่าหน่อไม้เดี๋ยวนี้ก็ เห็นอยู่บ่เอ้ย
บ่มี หมดยามมันเกิด
แจๆ ดูแถวนะ มีแล้วกะออกเมือเฮากะ เห็นอยู่บ่ปลา บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย
แกงกินหรือวะ
แกงเอามันบ่นะ
อันนี้ โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว
คันได้หลายแล้วสิเอาไปหมกพี่น้องเอ้ย อันนี้พัดได้ส่ำนี้ แกงเอา ใส่เครื่องหลาย ที่เห็ดอันนั้นได้ของออกจากตู้เย็นเด้ เห็ดดินเห็ดอันนั้นฮะ มันแกงใส่เห็ดดินพี่น้อง เออ บุ เออ บุป่าบุดง เมือบัดนี้ฮะ วันนี้พากันย่างลบขึ้นเมือเด้อพี่น้อง พอได้แกงอยู่ ถามมาปอกอยู่เฮือนพู้นแหละ เย็นไว้อยู่หลุมนี่เนาะ ขุดหยัง ขุดขี้กระดัก ขุดขี้กระดักใส่เบ็ดกบมื้อแลงเนาะ มื้อแลงลงมาขุดเอาบ่เฮ้ย ได้มีอยู่เนาะ มื้อแลงยังมาขุดเอาพี่น้อง ใส่กบ เบ็ดกบมื้อแลง วันนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง เมื่อย นางสิปอกหน่อไม้อยู่เด้อ กระสอบน้ำก็มี ผักขะแยง ยานาง สาวนางก็เก็บขึ้นมาพร้อมหมดเลย มีแต่เฮาเตรียมดังไฟแล้วก็ต้มเนาะพี่น้องเนาะ หน่อใหญ่เลยพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ก็หายากแล้ว หน่อน้อยๆ นี่ก็เอานี่ ยามแล้งนี่หากินยากเลยพี่น้องเอ้ย ได้แกงกินตอนเพล ด้นเราไม่ลงไปหา แต่แหละ แต่บ่อุ้มไปเป็นกรรมกรแบ่งห้ำก็ไปลงไปหาเลย สนางก็บ่มีหมู่ไป ไปผู้เดียวก็ย่าน ไปเจอกันอยู่ป่าหน่อไม้พลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะไปผู้เดียวกัน ใหม่หาใหม่ๆ เสียงเด็กน้อยก็แซวๆ
เออ
นี่สนางกระป๋องอะไรไปทีเรียบร้อยเด้อพี่น้องวันนี้สนางก็จะเอาไปล้างก่อนเด้อ ไปล้างแล้วเราก็จิมาซับยำยำยำ ต้มเนาะพี่น้องเนาะ สนางก็สิแกงใส่เห็ดดินนำเด้อพี่น้องวันนี้สนางเอาไปล้างก่อน นี่พี่น้องเห็ดดินเอามาแต่บ้านตั้งแต่พุ่นแหละ โดนเลยหลายเดือนเลย เดือนปลายเลย นี่สนางก็สิแกงใส่กับหน่อไม้หน่อไม้น้อยหนึ่งเลยเอามาแกงเอือบใส่กันเนาะ มันจึงแซ่บ
เอาใหม่ก็บักใหญ่นะแม่นะ
แม่น หน่อไม้ใหญ่
นี
หน่อไม้หง
่ อันนี้ก็น้อยหน่อย
จับหน่อไม้พี่น้อง
เฮ็ดได้นี่ มันผักอีหยังอันนี้
ผักอันนะ
ผักพะแยง
ฮะ
ผักขะแยง
โหเลยคือถาม
ถ้าอยากถาม
น้องมิวกันเลย
ถ้าคิดว่าผักพะแยง
ผักขะแยง สบายดีป่าลุงนะลูก
ลุงป่านะอา สบายดีลุงป่านะอา
สบายดีลุงป้านะอา มิว ยำเอา หม้อพดแล้ว แล้วก็ต้มแกง แกงกินตอนเพล แซ่บๆ เลย ได้กินแต่โดนแล้วแหละพี่น้อง แกงหน่อไม้ กินหลายก็บ่ได้ พิษกระเพาะ <laughs> หากอยาก สาวนางก็ได้ยำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
บัดนี้สาวนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้า
อย่าถามโฆษณาเด้อ น้องใหม่น้องเมย์อยากกินของพิเศษเด้อจ้าพี่น้อง น้อง บ๊ายบาย
<laughs> เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี บ๊ายบาย